สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการหากระถางต้นไม้นะทุกคน คือตอนนี้นะครับในการอัปเดตของเพื่อนรักขนฟูเนี่ยเขาได้เพิ่มกระถางต้นไม้มาด้วยนะทุกคน เป็นทั้งหมดเนี่ย10 แบบกันเลยนะทุกคน ก็คือกระถางต้นไม้ตรงนี้ก็คือจะมีต้นไม้มาด้วยอะไรแบบนี้นะครับผม และเราไม่สามารถคราฟได้นะ เราต้องไปหาที่ไบโอมแต่ละไบโอมเท่านั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าแต่ละกระถางเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนได้บ้างนะครับผมทางงั้นก็ไปเริ่มที่กระถางแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับกระถางแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้านี่เลยทุกคนเป็นต้นไม้เขียวชอุ่มใส่กระถางนะครับพุ่มของต้นไม้เขียวชอุ่ม อยู่ในหม้อดินที่ทำขึ้นง่าย ๆนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชึบนี่เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะ และอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือต้นนี้เลย ต้นหุบเหวใส่กระถางนะครับ ต้นไม้ที่เติบโตในหุบเหวของทุ่งอาซิออสอยู่ในกระถางดินเหนียว เดี๋ยววางให้ดูนะครับ นี่เลยจะเป็นต้นแบบนี้นะครับผม ทั้ง2ต้นนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากไบโอมหินนะทุกคน ก็คือในเหมืองหินเลยนะครับ ในไบโอมของเหมืองหินเลยเนาะ ก็เป็นพวกหมู่บ้านของมนุษย์ถ้ำอะไรแบบนี้นะผม เราก็จะสามารถเจอได้ที่นั่นเลยนะทุกคน แล้วก็จะพบอีกที่หนึ่งนะครับในบ้านของ monster เนาะที่มันจะเป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็มีข้างในเนี่ยจะมีแบบว่ามีกล่องมีหม้อต้มมีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับ ต้นไม้พวกนี้เกิดข้างในด้วยนะ ตรงนี้ก็อยู่ในไบโอมหินนะครับทุกคน ยังไงถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้ต้นไม้แบบนี้นะครับ ให้ไปที่ไบโอมหินได้เลยนะ ต้นต่อมาครับผมก็จะเป็นเจ้านี่เลยครับผม ต้นมูนเบลใส่กระถาง พุ่มไม้กระถางที่มีดอกไม้ส่องสว่างเติบโต หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่เลย ซึ่งต้นนี้นะครับมีลักษณะพิเศษด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราวางไว้ในที่มืดๆเนี่ย ต้นนี้ก็จะส่องสว่างด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับเราสามารถหาได้ในไบโอมของอาร์ซิออสได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากเจอเนี่ยก็ลองไปตีนะ มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบซากปรักหักพังอะไรแบบเนี้ย เราก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับกับต้นนี้เนาะ มาในต้นต่อไปเลยครับผม ก็จะเป็นเจ้านี่เลย เป็นปอมปอมราใส่กระถางนะครับผม ต้นไม้ฟูพองขนาดใหญ่ที่ติดเชื้อรานะครับ นี่วางให้ดู นี่ต้นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าต้นนี้นะครับ เราสามารถหาได้ในไบโอมของเชื้อราเลยนะทุกคน ซึ่งมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะสำหรับไบโอมเชื้อรานะ ต้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ต้นทุ่งหญ้าใส่กระถาง แขนงขนาดบอนไซของต้นทุ่งหญ้าทั่วไป อยู่ในกระถางไม้ วางเลยชึบแบบนี้นะผมสำหรับต้นนี้นะครับก็มาพร้อมกับไบโอมใหม่เลยทุกคน นั่นก็คือไบโอมทุ่งหญ้านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเจอไบโอมทุ่งหญ้าเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมาก ที่จะเจอกับเจ้าต้นนี้นะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าต้นนี้จะอยู่ในไบโอมของทุ่งหญ้าเลยนะ มาต้นต่อไปกันบ้างนะครับ ต้นต่อไปมีชื่อว่าสาหร่ายบกใส่กระถางนะครับ สาหร่ายบกทั่วไปเวอร์ชั่นสำหรับตกแต่งอยู่ในกระถางขอนไม้นะครับ วางเลยชืบนี่ต้นนี้ก็ตรงตัวเลยทุกคนก็สามารถหาได้ใน biome ของทะเลใต้น้ำได้เลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็จะมี trick ในการหานิดนึงเนาะคือถ้าเกิดว่าเราเคยไปหาชุดบิกินี่นะครับที่มันจะมีหีบเปลือกหอยอะไรแบบนี้นะทุกคน พื้นที่แบบนั้นอ่ะมันก็จะมีกระถางต้นนี้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากหากระถางต้นนี้นะครับก็ลองไปดูแถวที่มันมีหีบเปลือกหอยอยู่นะครับก็อาจจะอยู่แถวๆนั้นนะครับผม และต้นต่อไปครับผมก็จะเป็นต้นซากุระใส่กระถางนะครับแขนงขนาดบอนไซของต้นซากุระทั่วไปอยู่ในแจกันตกแต่ง วางเลย นี่ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับต้นซากุระต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นต่อไปเนาะ นั่นก็คือต้นไม้แบ่งบานใส่กระถางนะครับพุ่มไม้กระถางที่มีดอกไม้แสนสวยเติบโตวางเลย ชึบ ทั้งสองต้นนี้นะครับทั้งต้นซากุระแล้วก็ต้น เบ่งบานเนี่ยเนาะสองต้นนี้นะครับสามารถหาได้ในทะเลใต้น้ำนะครับที่อยู่ในเมืองนครอะไรพวกนี้ทุกคนก็คือเราสามารถหาในนั้นได้เลยนะที่มันจะมีมนุษย์ถ้ำนักปราชญ์อาศัยอยู่นะครับเราก็ไปลุยกันในนั้นได้เลยนะครับผม และต้นต่อไปนะผมก็จะเป็น ต้นไม้ขนนกใส่กระถางนั่นเองนะแขนงขนาดบอนไซต้นไม้มีขนนกทั่วไปอยู่ในกระถางโบราณนะครับ วางเลยเชิบนี่ สำหรับต้นนี้นะครับเราสามารถหาได้ในทะเลทรายก่อกำเนิดเนาะสำหรับทริคการหาเนี่ยสำหรับต้นนี้นะผมก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมได้มาแค่ต้นเดียวด้วยนะคือที่ผมเจอเนี่ยมันจะอยู่ตรงรังของมนุษย์ถ้ำนะครับผมที่เราสามารถเจอกล่องสีทองอะทุกคนตรงนั้นเลยนะครับมันก็จะมีต้นไม้ต้นนี้อยู่เนาะยังไงทุกคนก็ลองไปหาแถวนั้นดูนะครับอาจจะเจอนะอยู่ตรงรังของมนุษย์ถ้ำนะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับผมนั่นก็คือทิวลิปแมกมาใส่กระถางนั่นเองนะ ทิวลิปส่องสว่างวงหายากสำหรับตกแต่งซึ่งสามารถทนความร้อนสูงได้นะครับต้นนี้เลยเนาะ โหเป็นไงเป็นทิวลิปแบบหายากเลยนะทุกคนนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่งทิวลิปต้นนี้นะครับสามารถส่องแสงในที่มืดได้ด้วยนะทุกคนสำหรับต้นนี้ก็ตรงตัวเลยทุกคนนั่นก็คือหาได้จาก biome ของแมกมานั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น biome sub ของทะเลทรายก่อกำเนิดนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ให้ไปหาใน biome แมกมาได้เลยนะครับสำหรับทิวลิปแมกมานั่นเองนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหากระถางต้นไม้ทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทั้ง10แบบนะทุกคนก็ยังไงทุกคนก็ลองไปหากันดูนะครับถ้าเกิดว่างๆกันแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนไปด้วยนะถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ